For a while, I take you on a ride if you can keep a secret.
เริ่มเลย
โอ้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 เชี่ยแหลกเอ้ยเชี่ยแหลกมาก กูจะบอกว่าแหลกมากคือตอนนี้คือ คืออะไรคืออะไรยังไงคือคือคือตอนนี้ เออคือ
ไม่โดนละ
ไอ้เหี้ย
อย่าโอ้ อะไร
โอ้ยโอ้แหลกชิบหาย นี่คือเหี้ยอะไร
เออใจเย็น
ใจเย็นไม่ได้อะลูกแหลกมากตอนนี้ คือมันค้างเข้าใจว่าคือโอ้
เลือด เลือดกูเหลือหนึ่งเนี่ย
เพื่อนโอ้เชี่ยเกือบตก
เอ้ยเอ้ยหนุ่มใจเย็น
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้เพื่อนตกแล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อนเหลือหัวใจแค่สองเดือนเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อน
เพื่อน เราเราก็เหลือสองอ่าสามแล้ว
เพื่อนเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราเหลือสองอยู่เพื่อนอย่าเพื่อนโอ้โหสองครึ่งเองเพื่อนอย่าอย่าเพื่อนอย่า
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
เพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนรอก่อนนะเพื่อนรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
นี่แหละ Assassin's Creed จึ๊บกระโดด
เอ้ยเอาเลย
โอ
โอ้ย
้ย
อยากจะตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ยโอ้
จะตายแล้ว
ไม่น่าไปบู๊มันเลย
โอ้ยกูจะตายแล้วหัวใจกูเหลือดวงเดียวแล้ว
กูเหลือสี่
โอเคเพิ่มละเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วโอ้
วิ่งข้ามลาวามา
โอ้โหนี่ดิฟหรืออะไรนะดิฟมากเลยตอนนี้ มึงอยู่ไหนมึงมานี่แล้วมึงเอาให้มา โอ้ย
นี่มันต้องเอา pickaxe
เอือเอือเอือ้
โอ
ตกน้ำอะไรวะ
รายการ นี่ดิ นี่ดิ
หนีโอ้โหดิบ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 มาก เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนขอให้หัวใจเต็มก่อนไม่ได้เหรอเพื่อนจะเต็มแล้วเนี่ย
เราเหลือได้ตั้งห้าหลอดเพื่อน
เพื่อนคือจะเต็มแล้วเหลืออีกสองหลอดครึ่ง
บัว
โอ้โหเพื่อนเหลือสามหลอดแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนแป๊บนึง
ตัวเหลือหนึ่ง ตัวเหลือหนึ่ง ตัวเหลือหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนเหลือสาม
กูเหลือหนึ่ง
เพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนค่อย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 จากันได้เพื่อนไม่เป็นไร เพื่อนคือค่อยค่อยพูดค่อยๆจากันได้เพื่อนนะ แล้วมึงอยู่ไหนน่ะ โอ้โอ้ย
ไม่บอกมึงหรอกเออรู้วิธี
โอ้กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว ไอ้ทำไมกูหยิบทั่ว โอ้กูอยู่ดวงลาวามันไม่ดี โอ้ยอย่าดูโยโอ้
เย้ ได้หัวมาด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้หวะ
น่า
เอาแล้วไปไหนต่อ
ไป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 เปลี่ยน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 
เพื่อนใจเย็นดิเพื่อนเพื่อนอะ เพื่อนใจร้ายมากเพื่อน
มาเพื่อนมาตามเพื่อนมาเร็วมาตามเรามา
โอ้ มาไปไปตามข้าพเจ้าไปตามตามมันไป
อ้าวแล้วเมื่อกี้เราวาร์ปตรงไหนวะอ๋อตรงนี้
ตรงแถวนั้นแหละเออ โอ้กูปีนไหนวะเนี่ยโอ้โหปีนไปหมดเลยนะเนี่ยเออสนุกสนุกเย่เย่
ไม้
ไปไหนอีกอะ
แป๊บนึงดิ monster มามาล่ามอนกันว้า อืม
โอ้โหสุดยอด
รายการ โผล่ตรงหน้ากูเลย
โอ้โอ้แหลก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  โอ้โห
เพื่อนเพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อนโอ้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วโอ้คลิป น้องเขียวมึงออกไป
อ้ว
ใครไปตี creeper ใครตี creeper ใครไปตีมันใครไปตีโอ้โหแล้วดูปักสามดอก
กู กูนี่แหละ มามา
กูไม่โดนเลยมึงโดนปักสามดอก
มา
ไปไหนต่อไปล่ามอนใหม่ไหม
จะเอาอีกเหรอ
เออเอาอีกเอาอีกแต่อย่าตี creeper นะโอ้บอกให้
เนี่ย เอ็ก พีฟรี
คือไปไป ไปได้นะเว้ยแต่อย่าตี creeper นะ
นั่นแหละ sharpness ไปรับต่อ
เออเออเดี๋ยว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 มึงคุยกับกูก่อน
นี่นี่ คุณท่านไปไหนครับ
คุณท่านอยู่ที่เดิมคุณท่านแป๊บหนึ่ง
มึง enchant เหรอ
ไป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 
แอนเย็นดิเรา enchant มั่ง
ก็ enchant อยู่ไหนมึงได้อะไรบ้างวะ
ที่ขุด unbreaking unbreaking บวก fortune unbreaking แล้วก็ sharpness ไป
อ๋อโอเคป่ะ
เฮ้ย ลูกแก
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เพื่อนเรากระตุกมากเพื่อน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนฟังเพื่อนรอก่อน
เพื่อนเร็วๆเพื่อน ตามตามข้าน้อยมา
ไหนข้าน้อยจะไปไหนอีกเอาเพื่อนเพื่อนหายเออไปไหน
ไปไปสร้างบ้าน
ไปล่ามอนอีกไหมไปอีกรอบนะ
ไม่เอาแล้วโอ้ย
เออไม่ไปถึงใครไปตี creeper คะใครตี creeper คะ
ดูนี่แหละมามานี้มา
น้องเขียวน้องเขียวนี่แบบสุดยอดมากอุ้ยน้องเขียวโอ้โหสุดยอด
มาตาม
ไปเอาตรงไหนอะ
ตามข้าพเจ้ามาตรงนี้มันมีคน
เอาทำเลแถวไหนอะ
พลุกพล่านเยอะเกินไป เราต้องวิ่ง ให้ออกจากที่นี่
เอ้ยทำไมมันค้างวะ
มึงก็ทีพีกูมาก็ได้
เออเออเออเชี่ยกูตกหลุม
หมื่นแปดด้านเลย
กูเกือบ
จะไปไหนได้ปะเนี่ย
เอามึงหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทีพีกันมา
เออเอามึงหายมึงหามึงหาที่โอ้มึงรอกูด้วยถือความเรือโหวางไกลโพ้นสรุปคือไอ้ตรงสี่แยกมูลหันที่มันมีน้ำเนี่ยมึงเลี้ยวทางไหนซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายดีอะ
เออขวาซ้ายซ้ายนี่สรุปมึงเลี้ยวไหน
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแล้วนะ
แน่นอน โอ้ยฮา ฮาไหม
โอ้ยกูขมโอ้กูตกหลุมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
อ๋ออยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงสี่แยกอรหันต์ตรงเนี้ย
แน่นอน
ที่มันมีน้ำเนี่ยอ่ะกูยืนกูยืนหามึงเลยอ่ะอ่ะโอ้โอ้กูขึ้นไม่ได้
โอ้ย วิ่งมาไกลแล้ว
เออเออกูยืนหาเออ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 เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ขุดแป๊บ ขุดไม่ได้ด้วยแถวนี้เออดีใจ
ดีใจอะไรล่ะ
ไหนดูมึงนี่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอยู่แถวไหนกูกระโดดไปเรื่อยๆบนต้นไม้เนี่ยแหละ เก่งไงเก่ง
วิ่งมาเกินร้อยบล็อกแล้ว
อ๋อดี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  มึงอยู่ไหนกูเข้าทีพีไปก็แล้วกันกูเล่นอยู่ตรงสีโอ้กูตกหลุมเหี้ยอะไรเนี่ย
ที พี เอ นะ
เออ แล้วกูลืมแล้วโอ้กูไม่ได้เล่นไมน์คราฟนานมากมาก เออทำไมได้อะไรวะ
แค่นี้ skin ยังไม่โหลดเลย
เออกูตกหลุมอะไรอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยมือ
แล้วกูขึ้นไม่ได้ด้วยเอาแล้ว
ที พี เอ มา
เป็นเอามาดิก็ทียังไงวะลืม
ก็ทับ ที พี เอ
อืมชื่อมึงใช่ไหม
แล้วมันวักเรากดแท็บไปเลยมันจะสุ่มชื่อ
แล้วทำไม ทำไมกูได้ยินเสียงซอมบี้
เรื่องนี้โอ๊ยจะไม่ยุ่ง
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกูไปแล้วเรียบร้อยไปจากทางนี้ละคือทับ ที วี เอ แล้วก็ชื่อมึงใช่ปะ ที
อ่ะ
วี เอ ชื่อมึงชื่ออะไรวะ
มึงก็กดแท็บดิ
เออว่ะกูลืม โง่จัง
จังเกิล
ที วี เอ
อ่าโอเค เดี๋ยวขอปีนต้นไม้ก่อนนี่ทาซานเลยเนี่ย
โอ้โห มึงเล่นด่านลาซานดิ ตอนเข้าค่ายโคตรขำ
อ๋อ
โอ้ยตกใจ ตกใจไหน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 มึงอยู่ไหนมึงอยู่โอ้โหนี่คือเอ้ยใครตีกู
<laughs> นี่ไงอย่างนี่แหละเห็นไหมเนี่ย ตายอย่าตี
ตีมาตีกลับไม่โกง
งั้นกูวิ่งละ
มึงมันอยู่อะไรดงต้นไม้นี้อ่ะฮะ
ก็ทำหาทำเลสร้างบ้านอยู่
มึงหาแล้วเลยต้นไม้แถวต้นไม้เหรอโอ้กูตาย โอ้ยหิว
เจาะเข้าบ้านใครเลยไม่รู้เนี่ย หนีจากมิ้นนะตอนนี้
เออ
หุย
อันนี้กูติโอ้ยเชี่ยกูขึ้นไม่
แล้วใครมัน
โอ้กูขึ้นไม่ได้
สร้างบ้านแถวนี้
กูติดกูติดอะไรกูติดอะไรเนี่ย
<laughs>
กูติดอะไร โอ้กูติด กูติดกูติดกูออกไม่ได้จากดงตรงนี้กูออกจากดงตรงนี้ไม่ได้
ขุดเอาสิครับ
กูติดอยู่เลย ก็กำลังขุดเนี่ยครับ
ครับ
เฮ้ยกูหามึงไม่เจออะ
<laughs>
อีกแล้วอะมึงอยู่ไหนเนี่ยคือโดนต้นไม้นี่หายากมากอะเดี๋ยวกูปีนก่อน
แน่นอน โอ้ปีนคิดว่าจะเห็น
เออก็ก็ไม่เห็นแน่เลยโอเชีย
มันมีไม้ให้ไหมวะ หรือสร้างบ้านใต้ดิน
กระโดดกระโดดสู่ท่าเรื่องอันวนวนโอ้กูตาย
อืม ตายหรือเจ็บนะ
เออ เจ็บค่ะเจ็บเจ็บดังแจ๊กแจ๊กเลยเมื่อกี้
อ่ะ
เออกูติดอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อกูติดเรื่อย
<laughs>
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
กูอยู่ตรงกูอยู่ตรงที่มันมีไออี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 บ้านทราย
โอ้โห
อะไร
ไกลๆเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกู
มันจริงเหรอวะ
กูมามั่วเนี่ย
เอาจริงดิ
ทำไมวะ
วิ่งเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยกูถาม
อยู่ตรง อยู่ตรงแม่น้ำ
ก็กูก็อยู่แม่น้ำเนี่ยฮะ เออไม่ถึงไอ้เหี้ย
โอ้ย
เออมาแล้วมา แล้วกูหามึงไม่เจอกูอยู่ตรงบ้านที่มันมีทรายแย่ปะ
อยู่บ้านหินละ
มันหินอยู่แถวไหนกูไปแป๊บ เลยบ้านทรายไปปะ
เลยไปไกล
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยกู กูจะตายแล้วเนี่ยกูโอ้ย ไปขึ้นบ้านคนอื่นเขามันดีโอ้ยเหี้ย คือบ้านใครทำบ้านอะไรกว้างขนาดนี้
บ้านคนนะ
คือมึงจะทำอะไรกว้างขนาดนี้เปลืองพื้นที่งบประมาณไม่ดีเลยบ้านมันต้องอยู่เล็กๆไง มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูปีนหาก่อน
เออเซิร์ฟนี้ไม่มีวันมืดเหรอ
ก็ดีนะดีแล้ว
เออ
ดีแล้ว อย่าคือคือแนะนำว่าอย่าปลูกไอ้นั่นนะเว้ยอะไรวะลืม ชื่ออะไรวะเออนั่นแหละช่างมันเถอะปลูกอะไรอย่าปลูกอะไรก็ได้ที่มันเขียวๆเหมือน creeper อ่ะ
ทำไม
น้ำเปอร์น้ำเปอร์ คือแบบตีทีเดียวบูมระเบิดตู้มเลย มึงอยู่ไหนเนี่ยทีพีหาได้ปะ
อยู่ในป่า
ก็อยู่ในป่ากูก็อยู่ในป่าเหมือนกัน
ได้
<gasps> อยากกวนตีนได้ไหมเนี่ย คือเร็วๆเลยกูทีพีไปได้ไหมตอนนี้
ก็บอกว่าได
กู้ มาดิ เออ what the hell
โอ้ What the ผมนี่ปีนขึ้นต้นไม้เลย
ทำไมวะ
เจอตัวอะไรไม่รู้
ปิดไฟ สลามเหรอ
ไม่รู้
คือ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 ตอนนี้มันมันค้างมากเดี๋ยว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  โอเคกูเจอแล้ว
ตู้หู วิ่งแล้วต่อสารแล้วตก
ทำไมอะวะ ทำไมวะ
ตก จะตาย
ทำไมวะ
ป่าป่า
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ
เห็นเห็นบ้านคนมันโคตรใหญ่เลย เออทีพีมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ก็กด enter แล้วกดลูกศรขึ้นมันก็
อ่ารู้แล้วกูรู้แล้วกูไม่ได้โง่ไม่ได้โง่แต่แป๊บหนึ่งตอนนี้กูออกไปได้
ละ เออ
อ๋อกดผิด โอ้กูหามึงไม่เจอ ไปยังวะเออไปไปยังวะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
อ้า
ไป
ไอ้ไอ้ไอ้ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหามึงแล้วกูก็หามึงไม่เจออีก
อะไรเจอแน่นอนอันนึงนึงตอนนี้มันติดอยู่บนต้นไม้ใจเย็น
กูจะรอ ไม่เชื่อร้อนมากเลยอะเมื่อไหร่พ่อจะมาถึงบ้านสักทีวะ
ตามพ่อเลย
พ่อเมื่อไหร่ถึงบ้าน โอ้ยขำหนักมาก ตอนนี้รู้สึกไม่ง่วงแล้วอะ
กินคาเฟอีนไปแก้วละ
เออเลย อ๋อ
เออ ให้รับดิให้รับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ
ที พีเลยไหม
รับเลยรับเลยแป๊บนึงเดี๋ยวขอ feeling เกมแป๊บนึง โอเค มาอย่างมืด
ไหนวะ
feeling เกมกูปิดไฟไงห้องไงปิดไฟรูดม่านปิดให้หมดทุกอย่าง
เห็น เห็นเขาไหมนี่
เห็นเลย
ว้า งั้นตามเขาร้อยมา
โดนแย่ง
นี่แหละ
ไปไปไหนต่อ
อาซาน
โอ้ย มาอะไรอยู่ตรงนี้โอ้
นี่ เธอปีนต้นไม้
ย ตายโอ้ยชีวิตกู พังพินาศเพราะมึงคนเดียวมึงหายอีกแล้วโอ้
นี่ไง
มึง แบบหนึ่งปีนแบบ กูได้ยินเสียงคนตกลงมาอ่ะ
เอ้ยอย่าตีละโอ้โหเล่นละสองหลอด
เออ โอ้ไม่ดีมาก ไปไหนอีกอะไปไหนจะหาทำเลสร้างบ้านคือหาแบบ
คือหาไปมาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
สุดยอด คือแบบทำเลสร้างบ้านสุดยอดอะ เออหาทำเลสร้างบ้านได้สุดยอดเอาแล้วมึงหาย
อย่า
เดี๋ยวกูตีมึงเลยแล้วถ้ากูเจอมึงเนี่ยโอ้ย โอ้ยหายไปไหนอีกวะเนี่ย
มิ้นอยู่ไหน
กูกูอยู่ในดงดงอะไรสักอย่าง
ไหนวะ
มีมีลูกไก่ด้วยหนึ่งตัว
อ๋อเห็นแล้วนั่นไง
อะไรไงเลยวะ
กระโดดจ้ะ
เออทำไมกูตาย กระโดดไปไงดีวะเออไปงี้ก็แล้วกันโอ้ยไม่ถึงอะไรวะเออถึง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  เอาไม่ถึงด้วย เออช่างแม่งเถอะ โอ้ยคือมาอะไรคือจะมาอะไรอยู่ตรงนี้คือป่าเจ็บป่าแบบดีๆแบบไม่ใช่ดงดิบก็มี
ขึ้น ไม่มี เรียกว่าทาซานเนี่ย ยาตน
อ๋อแสสเต็ก
ไอ้ยมิ้นขุดไม้เหรอ
ใช่ขุดเล่นไม่รู้ทำอะไรดี เออตก
มันขึ้นโชว์เลย
เอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยเออกูไปไม่ได้อีกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน แป๊บหนึ่งครับโอ้
โอ้ยโอ้ย เอ้ยปิดไม่ได้วางโพนั่นแหละ
ทีบีไปหาหน่อยหาไม่เจอ
ใจเย็นดิคนเขาจะขุดบ้านใต้ดิน
อ๋อเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอนั่งขุดไม้เล่น
เออเอาไม้มาให้เขาด้วย
ๆเออโอเคโอเค โอ้ยเชี่ยเจ็บ เดี๋ยวกูจะขุดให้ป่าแถวนี้ไม่มีไม้เลย อ
ขนาดนั้นเลย
ี ชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเขาก็สร้างให้ใหม่
กูจะขุดใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> คือเป็นอะไรที่โคตรแย่
โอ้สองตัวแล้วอื้อหือจังหวะนี้ตุ๊กแกเต็มโต๊ะเลยเอ๊ะเต็มพื้น
อะไรคะตุ๊กแกเหรอคะ
เอ้ยไม่ใช่จิ้งจอกโอ้สองตัวอื้อหือ
อยู่ในบ้านเหรอคะเนี่ย
แน่นอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะขุดแบบเอาให้มันแถวนี้ไม่มีต้นไม้เลยเดี๋ยวเหนียวเลยแม่งใครสร้างวะ อยากไปเดินเดินไปฆ่าคนสร้าง
สร้างอะไร
สร้างเนี่ยสร้างป่าเนี่ย สร้างป่าดีๆก็ได้ไหมคือทำไมมึงต้องสร้างป่าแบบ
ก็มันเป็น jungle อ่ะเข้าใจว่า jungle อ่ะ
เข้าใจเข้าใจแต่มึงช่วยสร้างป่าขนาดชิดติดกันขนาดนี้ก็ได้ คือกูเดินไม่ได้
มันป่าดงดิบอ่ะเข้าใจอ่ะ
กูเข้าใจกูเข้าใจโอ้ยจะขุดให้แถวนี้ไม่มีไม้เลยเขาดู โอ้ยเปลี่ยน เตี้ย ขุดไม่ถึง
เดี๋ยวเราขุดลงไปใต้ดินแล้วเดี๋ยวทีพีไป
เออโอเคโอเค
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวให้ทีพีมาเออต้องพูดอย่างนั้น
ขุดจะขุดไม้ ขุดไม้ บางทีนั่งเล่นไมน์คราฟไม่มีอะไรทำก็นั่งฟังเพลงแล้วนั่งขุดไม้ไป
อะไร
บางทีเล่นไมน์คราฟอ่ะ อ้าวกูวางผิด ต่อตัวขึ้นไปไปว่าไปขุดไม้ ไม่ถึง ขึ้นไปอีก
เอิ่มตอนนี้ท่านอยู่ไหนครับนี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้อยู่ส่วนไหนของป่า
อยู่บนต้นไม้นั่งขุดไม้อยู่
เจาะลงมาเลยเหรอ
เออใช่นั่นแหละคือเจาะลงไปเลยอะแล้วต้นไม้มันเป็นแบบเสียนอะอะไรอะ
เข้าใจ ก็ jungle ไงต้นไม้ใหญ่
คือแล้วเจาะ ก็แล้วแหละแล้วคือเจาะมาแล้วโคตร
เฮือ
ต้นนี้โคตรคือแล้วต้นนี้โคตรสูงเลยอะล่ะคิดดิ
เมียน
คือแล้วกูนั่งขุดต้นเนี้ยเนี่ยอยู่เนี่ยก็ได้ไม้มาหกสิบสี่อันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ งั้นที่ไปเข้ามาด่วนใช่ไหมแล้วระวังตกด้วย
เดี๋ยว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 
ไม่รับรองชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จริงไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดไม้ให้มันได้
ใครมันยิงวะ
ได้สักสองชุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ธนู
อันนูปักหัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ไหนวะ
พูดถึงใคร
เปล่าสเกลตัน
โอ้โหมึงยังจะสูงได้อีกเนาะ
เอ้ยทีพีมาแล้วๆเฮ้ย
เดี๋ยวดิโว้ย เดี๋ยวขุดไม้ลงไปก่อน
เดี๋ยวทำป้อมปราการกัน
เจ้าไม้กี่อันเนาะ มีเยอะมากตอนนี้ มีมีอยู่สองมีมีอยู่มีอยู่กี่ชุดวะ
เอาไม้หมด
ไม่รู้อะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็เอาเยอะอะ อ่า จะขุดไม้แถวนี้ให้หมดให้เตียนเลยคนสร้างไม่ดีเลยจริงๆเนี่ย สร้างไม้หรือสร้างอะไรนะ